เอาสวัสดีครับนะ <laughs> วันที่เจ็ดนี่เจ้าจ้อนี่นะ อันดับแรกนะครับเนาะก็จะเป็นเพื่อนโศกนะไปพี่น้อง เอฟ ซี ไม่มีใครหรอกนะ วันที่เจ็ดนี่นะนั่นนะมาเจ้าเก่าเจ้าเดิมน่าจะเป็นเพื่อนโศกนะ
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
ตอนนี้เมียก็คิดหนักแล้วนะ
<laughs> เมียเริ่มคอมเมนต์แล้ว
เมียก็เริ่มแปลกใจเลยนะขึ้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี โอ๊ยเป็นจังไดเนาะ
ไม่คนเขาก็เว้าเนาะอืม
พอกูเป็นจังไดเนาะ เอาไปสองต่อสองกันแบบนี้นะมันจะไดเนาะผู้หญิงผู้ชายคุยกับผีอยู่น้ำกันน่ะเป็นจะจังไดเนาะบัดนี้ <laughs> ก็เริ่มคิดแล้วล่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะผู้เป็นเมียก็ได้เนาะ ปฏิไปเว้าหลายประยันผัวให้บัดนี้
ไม่ผัวก็ไล่หนีตัว
นะ ผัวก็ไล่หนีแล้วครับนะ
มึงเมื่ออยู่บ้านมึงเลยพ่อ
โอ้ยหนูย่างทะเลาะบ้านเราเมืองเนาะไปเว้าขวัญผู้นั้นไปเฮือนผู้นี้
โอ้ตายแล้วเนาะบัดนี้
อืมพูนผักหวานน่ะไปเก็บไปขายแต่แม่ ไปเก็บผักหวานมาขายแต่แม่ ย่างจะไปพวงไปเว้าขวัญผู้นั้นไปเฮือนผู้นี้อยู่เที่ยงก็ยังบ่มาอยู่ โอ้ ตะกี้ข้าแล้วก็เมื่อจะอยู่เฮือนเจ้าของพุ่น มายังอยู่นี่ จงนั้นจงนั้นไล่เมีย ไล่เมียเมื่อบาน
วันวัน
เออนะแต่ว่ามันเกิดอย่างขึ้นครับพี่น้องเว้ยนะ
วัน
โอ้น่าจะโอ้น่าจะ อ่านะ เออมันยังไงยังไงอยู่ด้วยกับอีหยวกนี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ถึงไล่เมียไปบ้านบ้านนี้ <laughs> เออนะ แต่ก่อนไม่ไม่ได้ว่าแบบนี้นะ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ นะว่าได้บอกตั้งสี่เด้อบัดนี้นะ แต่ตอนนี้นะครับวันที่เจ็ดนี้นะ วันที่เจ็ดนี่ ก็จะไม่มีใครไปด้วยหรอกครับน่าน่าจะเป็นเพื่อนศอกเหมือนเดิมนี่แหละนะ เออที่ไปให้กำลังใจบัดนี้ โอ้ยก็หอดผัวกับบัด <laughs> เออยิ่งก็ผัวพี่หมอนิดบัดดีครับเพิ่งกลับมาจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอ๋อนะ เออ อ๋อ
เขาเลิกแล้วเหรอคะพี่
เขาเลิกแล้วบอกหรือยังไงนะ โอ้ตอนนี้นะครับถ้าอะไรครับถ้า โอ้เพื่อนโสดนี่ทั้งเป็นทั้งเพื่อนทั้งเป็นกำลังใจเป็นนั่นเป็นนี่เป็นได้ทุกอย่างนะครับพี่น้อง
เป็น
เอฟ ซี เป็นอะไรทุกอย่างให้กับนางนะครับพี่น้อง เอฟ ซี
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจ้ะ
อ่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
เป็นเรื่องเป็นเรื่องพยานเป็น
อืม เป็นทั้งพยานเป็นทั้งผู้นั่นผู้นี่
ผู้รับ ผู้รับโทษแทนก็เป็น
เป็นผู้รับโทษแทนก็เป็นครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยตายตายตายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แบบนี้
คันข่อยเป็นเมียข่อยก็คิดอยู่เด้ <laughs>
เออ เออนะเอาบ่มีผู้มู่ไปนำเนาะไปสองต่อสองบัดนี้
อืม
พี่น้อง เอฟ ซี นะ อืม อันไทยเป็นเมียก็สิคิดแล้วครับบัดนี้ครับเนาะ เออนะครับเนาะเออนำตัวหีควายอยู่อันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะจะเข้าไป
จะเข้าไปหดใจ
เออนะ โอ้มันไปขึ้นสวรรค์แล้วบ่มันสั่นเลยเนาะ บ่แม่นมันฮ้องอีอาอาแล้วบ่ ว่าเดี๋ยวไปขึ้นสวรรค์สั่นเลยเด้เนาะผมไปทางใดเนาะบัดนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ฮะ อะไรนี่ระวังน่ารัก ระวังน่ารักแพ้แพ้ใกล้ชิดบ่ฮะ
ระวังนะ
บ่
รักแท้แพ้ใกล้ชิด
บ่โอ้
ประมาณอืม
บ่
อ่านเว้นวรรคอืม
โอ้ โอ้ รักแท้แพ้ใกล้ชิดบ่ฮะหรือแพ้อะไรกันแน่ อ๋อตาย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 นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะระวังนะรักแพ้ บ่แม่นแพ้แดดเนาะ
รักแท้แพ้เด็ด
นั่งนับเดือนดาวคอยเศร้าลบมา วันใดหัวใจหนักหนา เหมือนรู้ว่าเธอควงคนใหม่ ไม่นึกไม่ฝัน ว่าเธอนั้นจะมาเปลี่ยนใจ สาวเทคนิคคนงามหน้าใส ไปหลักช่างไฟ ที่ในโรงเรียน อ่านะครับสวัสดีครับนะสวัสดีทุกคนนะ แล้ววันที่เจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะแล้วก็จะมาวันที่สิบสามอีกครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ถ้าวันที่เจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เป็นลางไม่ดีเป็นลางร้าย
ไม่นะวันที่เจ็ดแล้วก็จะมีจะมีเอ่อนัดนัดเอ่อ
ฮะ ฮะ
อันหมิ่นประมาทอีกอีกนะก่อนเดือนกรกฎานี่แหละ
บ่นัดหมิ่นประมาทดีทีนี้
อืม อืม
หมิ่นประมาทกับบักไหลบ่ฮะ
หมิ่นประมาท แมนอืมน่าจะแมน้อืม
โอ หมิ่นประมาทกับบักไหลอีกบัดนี้โอ
อันนั้น้ก็ถือถ้าถือถือว่าเป็นโจทก์ก็ต้องเสียเงินคือเก่า
ฮะ เสียคือเก่าล่ะครับพี่น้องเอฟ
อืม
ซี อุทธรณ์บอกว่าจังไดวะ
บอย
ฮะ คือคดีใหม่บอกว่ายังไง
ตัวไม่นี่มั้ง
ตัวใหม่บอกโอ
อืมตัว้ไม่
<coughs> เออคดีใหม่เนาะ
อืมต้องถามต้องถามป้าแมวต้องถามป้าแมว
โอ้ยตายแล้วเนาะนะ เป็นยังไงป้าแมวบอกไหลขึ้นวันไหนอีกฮะ บอกไหลขึ้นวันไหนอีก ฮะเอา
สิบสี่หรือเปล่า สิบสี่หรือเปล่า
บักไหลวันที่สิบสี่อีกบอกหรือยังไงนะ <laughs> โอ้หมาเด็กก็ดีนะมึงก็มักโลงมักศาลเลยนะมึงก็ได้เนาะ <laughs> กระเทินแล้วก็ไปซื้อเฮือนอยู่หน้าศาลซะ <laughs> มันไปดูปะนั่นก็ได้
มันก็บ่มักละผู้อันยื่นผู้ยื่นคดีให้มันนะมันบ่คือเห็นอืม
ฮะ <coughs> ฮะ
มันก็บ่มักดอกอืมบ่พูดถึงน่ะ
แม่นแล้วอีหยวกนะแม่
คนหยิบยื่นให้น่ะแม่เออ
คดีที่สองค่ะนัดพร้อมสิบสี่กรกฎาคมโอ
อ่านี่แหละประมาณสิบสี่นี่แหละคดีที่สอง
้ เจ็ดแล้วก็สิบสี่บอกวันนี้ <laughs> วันที่เจ็ดบักไหลน่าจะไปให้กำลังใจหยวกอยู่มั้งนะครับ
อืม
เอฟซีนะ
<laughs> เต็มที่ไปเลยไหล
ฮะ
<laughs> ไปโหลด แต่วันที่เจ็ดก็เป็นแค่วันนัดนัดพร้อมนะ
มัง เออบักไหลก็น่าจะไปให้กำลังใจอยู่มั้งเนาะ
พูดถึงก็ อืม
ในวันที่เจ็ดนะครับเจ็ดแล้วก็ยังมาสิบสี่ยังมาสิบสามอีกครับพี่น้อง เอฟซี
แสดงว่ามันไปที่มันสิได้ไปศาลเกือบทุกอาทิตย์ด้วยนี่ เออเดินทางเป็นว่าเล่น
อ่า เดินทางเป็นว่าเล่นช่วงนี้นะครับเนาะ
อืม อืม <laughs> ฟ้าวขายกางเกง
ถ้าคดีพลิกคาดว่าเขาคง ข้างแน่ๆ เพราะหวังไว้มากนั่นล่ะพี่หมอนิดข้างแน่นอน เพราะอะไรครับเพราะเพราะเขาคาดหวังไว้เยอะเขามั่นอกมั่นใจไง
คาดหวัง มั่นใจเพราะว่าเออเขาอยู่ฝ่ายตัวตุนไงอันตัวตุนอยู่อยู่ทางเขาไงเขาก็คาดหวังเขาก็คิดว่าคงจะ
อืม ครับ
ยังไงก็ ชนะ
ตอนนี้พี่ ไม่ว่าจะเป็นนักกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นคนนั้นคนนี้เขาก็ออกมาวิเคราะห์ไงพี่
แต่ทางเราอ่ะไม่ได้คาดหวังนะเรารอแค่ฟังฟังศาลเนาะแต่เพียงแค่ว่าอันนี้คือเราภาวนาเฉยๆนะคะเออไอสิ่งที่เราพูดเนี่ยเพราะว่ามันมีความเห็นต่างหลายอย่างแล้วก็ทางนักทั้งนักวิชาการแล้วก็นักกฎหมายตอนนี้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์คือแนวโน้มมันมาทางอ่ะจำเลยนี่
นะ อืม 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 ใช่ เพราะ อืม
เยอะมากอืม
มันมาทางพ่อพระเอกแม่นางเอกนี่เยอะมากนะ คนที่เขามาวิเคราะห์ไง และเขามาดูคำอะไรคำตัดสินคำพิพากษา นะครับและก็อะไรหลายๆอย่างนะ แล้วก็สิ่งที่พี่เก่าออกมาใช่ไหมล่ะ
อืม
อ่านะครับเนาะของคำพิพากษาในพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออที่พี่เก่าไปคัดเอามาน่ะนะนะ พี่เก่าก็ไปคัดมาจากศาลครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ
เก่งเก่ง
อ่าสงสัยเดินทางไปคัดมาจากศาลเสียเท่าไหร่นะพี่เก่า ฮะ
มีส่วนในคดีเนาะอืม
นะเออมีส่วนในคดี
จะคัดได้เนาะ
นะ เออมีส่วนในคดีสงสัยพี่เก่าเนี่ยเป็นทนายความให้
สงสัยเป็นทนายความในปีเก่านี่
นะครับ เออสงสัยเป็นทนายความนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ถึงไปคัดออกมาได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะถ้าคนธรรมดา หมู่เฮาเจ้าค่อยเนี่ยเอาไม่ได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เนี่ยพี่เก่าไปคัดออกมาหมดแล้วนะ นะครับนะ แต่ที่แน่ๆมีลุ้นนะคะทราบว่ามีคนเขียนอุทธรณ์ ท่านเป็นผู้พิพากษานะคะ ท่านจับจุดบอดได้เยอะมีลุ้นนะคะ
นั่น
เฮ้อ ตายแล้ว